วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการจัดทำ SAR ละกันนะคะ ว่าเรามีวิธีการในการจัดทำ SAR อย่างไรนะคะเพื่อที่จะให้ผู้ร่วมรับฟังเนี่ยฟังแล้วเนี่ย ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยุ่งยากเลยนะคะ เราทุก สถาบันทุกสถานศึกษาสามารถทำได้นะคะ ก็อันดับแรกเลยของวิทยาลัยเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์เนี่ยเราก็จะใช้โมเดลด้วย 3P นะคะ แล้วก็ 4D แล้วก็ 1A นะคะที่ใช้เป็นหลักคิดในการจัดทำ SAR นะคะ P แรกนะคะก็เป็น Purpose นะคะหรือว่าวัตถุประสงค์นะคะเราก็จะมีวัตถุประสงค์คือ SAR เนี่ยไม่ได้มีไว้ SAR เนี่ยเรามีไว้เพื่อการพัฒนานะคะ เราไม่ได้มีไว้เพื่อเป็นการรายงานเท่านั้นนะคะ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยSAR เนี่ยก็ยังเป็นกระจกที่สะท้อนให้กับตัวเราเองนะคะเพื่อที่จะได้พัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาตามแนวทางของการจัดการศึกษาอาชีวศึกษาวิถีพุทธด้วยนะคะ ใน P ตัวที่2นะคะก็เป็น people นะคะซึ่ง ก็บุคลากร ในสถานศึกษาทั้งหมดนะคะก็จะต้องเข้ามามีส่วนร่วมนะคะในการดำเนินงานการบริหารการศึกษาอาชีวศึกษาวิถีพุทธนะคะแล้วก็เข้ามาร่วมกันจัดทำในเรื่องของการประเมินตนเองด้วยนะคะไม่ใช่แค่เป็นงานฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเท่านั้นนะคะทุกฝ่ายทุกส่วนที่มีส่วนร่วมนะคะก็จะเข้ามามีบทบาทในการสะท้อนข้อมูลทั้งหมดนะคะแล้วก็ ปีสุดท้ายเลยเป็น process นะคะก็เป็นเรื่องของกระบวนการ ซึ่งเราก็จะมีกระบวนการในการจัดทำเลยหลักๆเลยก็คงจะต้องมีเรื่องในการวางแผนก่อนนะคะแล้วก็มีการจัดเก็บข้อมูลนะซึ่งการจัดเก็บข้อมูลเนี่ยก็จะต้องมีการกำกับติดตามแล้วก็ตรวจสอบอย่างถูกต้องก่อนนะคะเพื่อให้เป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะคะสุดท้ายเลยก็เป็นเรื่องของการจัดทำรายงานอย่างเป็นระบบนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจัดเก็บในรูปแบบของสารสนเทศหรือว่าเป็นงานทางด้าน paper ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเรื่องของขั้นตอนหลักในการจัดทำ SAR นะคะ 4D นะคะก็จะประกอบไปด้วย Define นะคะก่อนอื่นเลยก็ต้องมานิยามมาตรฐานให้ได้ก่อนอย่างเช่นที่ทางท่านดร.ก้านทิพย์ ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่หนึ่งนะคะว่า ในเรื่องของตัวมาตรฐานตรงนี้เราก็จะประกอบไปด้วย4มาตรฐานแล้วก็25ตัวบ่งชี้นะคะเราต้องมาเข้าใจกันก่อนนะคะว่าในตัวบ่งชี้แต่ละข้อเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะคะแล้วก็พวกเราเองในฐานะที่เป็นผู้ทำงานเนี่ยในสถานศึกษาเนี่ยก็จะต้องมา ดำเนินการในการวางแผนว่าเราเนี่ยจะดำเนินกิจกรรมอย่างไรเพื่อให้เป็นที่รองรับนะคะในเรื่องของตัวมาตรฐานแล้วก็ตัวบ่งชี้นะคะแล้วก็สถานศึกษาเองเนี่ยก็จะเก็บข้อมูลอะไรบ้างอย่างไรบ้างนะคะต่อไปนะคะเป็นเรื่องของ D ตัวที่2นะคะก็เป็นดู นะคะก็ลงมือดำเนินงานนะคะตามพันธกิจเลยที่เราได้ตั้งกันไว้นะคะตามแผนปฏิบัติการเลยที่เราได้ตั้งกันไว้นะคะว่าในแผนของเราเนี่ยในแผนปฏิบัติการเนี่ยเราจะมีโครงการเราจะมีกิจกรรมอะไรซึ่งมันก็จะต้องสอดคล้องอยู่แล้วกับตัวบ่งชี้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็เมื่อเราดำเนินการตามแผนแล้วเนี่ยเราก็ทำตามพันธกิจกลยุทธ์ต่างๆนะคะกิจกรรมก็จะไปสอดคล้องนะคะ ในตัวที่3นะคะก็เป็นเรื่องของ document นะคะซึ่งในเรื่องของ document ก็จะเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องที่เมื่อเราทำอะไรไปแล้วเนี่ยเราจะต้องมีการจัดเก็บเอกสารนะคะให้ครบถ้วนและก็ถูกต้องสมบูรณ์นะคะเพื่อ ในวันข้างหน้าเนี่ยเราจะได้นำเอาหลักฐานร่องรอยต่างๆเนี่ยเพื่อไปประเมินตนเองแล้วก็เผื่อมีการได้รับการประเมินจากทางต้นสังกัดเองก็ดีนะคะหรือทางมจรเองก็ดีนะคะทำเป็น Data เอาไว้นะคะเป็น Data Collection นะคะพร้อมกับมี checklist ต่างๆให้ครบถ้วนถูกต้องนะคะแล้วก็ D ตัวที่4เลยเนี่ยก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ description นะคะคือมีการเขียนรายงานแล้วก็การเขียนรายงานตรงนี้เราจะต้องมีการสะท้อนผลการดำเนินงานเนี่ยให้เห็นเลยว่าในเรื่องของการเขียนเนี่ยเราจะต้องมีการเขียนในเรื่องของเชิงวิเคราะห์ด้วยนะคะไม่ใช่เล่าว่าเราเนี่ยไปทำอะไรนะคะอย่างเดียวนะจะต้องมีทั้งผลลัพธ์นะคะแล้วก็มีทั้งจุดแข็งด้วยพร้อมกันนั้นเนี่ยก็ควรจะต้องมีข้อเสนอแนะนะคะในเรื่องของการดำเนินงานของเรานะเพื่อที่เราจะได้นำไปพัฒนาในปีต่อๆไปนะคะในตัวสุดท้ายเลยของหลักคิดก็คงเป็นตัว A นะคะ A ก็จะเป็น analysis and act นะคะเราก็จะต้องมานั่งวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนกันหรือว่า SWOT นะคะว่าการทำดำเนินงานของเราเนี่ยในครั้งนี้เนี่ยเราทำแล้วเนี่ยเราพบกับปัญหาแล้วก็อุปสรรคอะไรบ้างแล้วก็เรามีแนวทางในการแก้ไขอย่างไรบ้างนะซึ่งแนวทางตรงนี้เราก็จะนำไปเป็นแนวทางในการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงในรอบของปีต่อๆไปนะซึ่งก็จะทำให้การดำเนินงานในเรื่องของอาชีวศึกษาวิถีพุทธเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็เป็นไปตามเป้าหมายนะคะที่เราได้กำหนดไว้ทั้งหมดเลยนะคะค่ะก็ในท้ายที่สุดนี้นะคะก็ขอเป็นเรื่องด้วยเวลามีค่อนข้างจำกัดนะคะจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะมีแชร์อะไรอีกหลายๆอย่างเลยนะที่สถานศึกษาเนี่ยได้ดำเนินการแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็ได้รับคำชื่นชมอย่างไรบ้างนะคะซึ่งมันก็จะเห็นเป็นผลงานออกมาในเชิงประจักษ์แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยเนี่ยรางวัลที่ได้รับมานะคะนอกเหนือจากการที่เราได้โล่แล้วเราได้รางวัลต่างๆแล้วเนี่ยเราได้ผลิต บุคลากรเองก็ดีครูอาจารย์เองก็ดีรวมถึงลูกศิษย์ของเราอะนะให้เป็นคนที่มีคุณธรรมจริยธรรมนะคะเพื่อก้าวออกไปสู่สังคมนะคะเป็นที่ต้องการของสังคมต่อไป นะคะท้ายที่สุดนี้เลยนะคะก็ขอเชิญชวนนะให้กับสถานศึกษาทุกๆสถานศึกษาเลยนะคะที่เป็นอาชีวศึกษาทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนนะคะ เรามาร่วมกันเป็นเครือข่ายอาชีววิถีพุทธด้วยกันนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจนะคะว่าขอให้เดินทางไปสู่เป้าหมายนะคะ อย่างสำเร็จนะเป็นไปตามวัตถุประสงค์ แล้วก็อย่างมีความสุขด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ